มาแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับข้อมูลตัวละครใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีน กระบองเหล็กระดับ UR ยังหล่อแต่ดูไปดูมายังไงร่าง 2 SSR บวกก็ดูเท่กว่าเยอะ ส่วนรายละเอียดสกิลต่างๆ เดี๋ยววันนี้จะมาแปลให้ฟังนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมข้อมูลทั้งหมดของเจ้าตัวกระบองเหล็ก UR ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรเพียงแค่แจ้ง UID ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกม ที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกมและ UID จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้ หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีน และสำหรับวันนี้รายละเอียดตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนก็อัปเดตมาให้เราได้ทำการแปลไทยกันแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับชื่อตัวละครตัวใหม่ตัวนี้นั่นก็คือเจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ UR ซึ่งจะเป็นตัวละครที่ย้อมแมวที่สุดแต่เอาเข้าจริงมันก็ย้อมแมวมาพอๆกับเจ้าตัวทัตสึมากิร่าง UR นั่นแหละในส่วนนี้กระผมเองก็บ่นเยอะแยะมากมายไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวบางคนเขาก็จะมาว่าตัวในอนิเมะเนี่ยมันก็มีแค่อย่างนี้นั่นแหละแต่ประเด็นถ้าเกิดตัวเกมหรือทีมงานเขารู้ว่าตัวละครมันมีอยู่แค่นี้แล้วทำไมไม่เอาตัวละครใหม่ๆเข้ามานั่นก็คือเกลวินร่างปีศาจเอามาเป็น UR ได้แล้วนะจ๊ะเฮลไฟเฟมก็เหมือนกันครับร่างปีศาจเขาก็มีในอนิเมะเขาก็โผล่เมื่อไหร่มันจะมาแถมรายละเอียดสกิลก็ไม่ได้ว้าวอะไรเลยครับผมเท่าที่ไปแปลมานะรู้สึกว่าอาจจะดูด้อยค่าไปด้วยซ้ำแต่ถ้าหากใครรักใครชอบก็ไม่ควรพลาดครับสำหรับเจ้าตัวกระบองเหล็ก UR ตัวนี้เอามาแทนที่ใครก็ได้นะครับผมในตำแหน่งระดับ UR ส่วน Super Dark Child SSR บวกตัวนี้ก็ยังคงครองแชมป์อยู่ดีครับเพราะตัวละครตัวนี้มันโหดกว่า UR บางตัวนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูความสามารถ ต่างๆ กันเลยนะครับแต่ก่อนที่เพื่อนๆทุกๆคนจะเข้าไปรับชมข้อมูลกระผมเองก็ต้องขอแวะขายของกันหน่อยจ้า ตอนนี้ช่อง YouTube Angel DeathGame ได้มีระบบสมาชิกมาแล้ว วิธีสมัครสมาชิกเพียงแค่กดคำว่าสมัครหลังจากนั้นให้เราเลือกแพ็กเกจในการสมัครได้เลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นสมาคมฮีโร่ของวันพันแมนเดือนละ 20 บาทก็จัดกันมาครับณตรงนี้ รูปป้ายแชทสดนี่สวยงามมากมาย
Okay.
เดี๋ยวจะมีอัปเกรดมาเรื่อยๆ แล้วก็อีโมจิครับผมหน้าขำหน้ายิ้มหน้าโลโก้จัดหนักจัดเต็มใครที่ติดตามวันพันแมนหรือติดตามเกมเกมอื่นจากช่อง ANGEL DEATHGAME ก็อย่าลืมสมัครกันด้วยนะครับ เมื่อขายของเสร็จแล้วเราก็ไปลุยกันต่อเลยครับ นั่นก็คือในเรื่องของพลังโจมตีจะอยู่ที่ 683 หน่วย เลือด 4,095 หน่วย และความเร็วพื้นฐานเลยครับ 104 หน่วย skill ที่ 1 ก็จะเป็นการโจมตีปกติ combo ต่อเนื่อง 3 ครั้งใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage 135%คิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐานทั้งหมด ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ skill ultimate ใช้ลูกไฟไปเลยจำนวน 2 ลูก เริ่มเข้าสู่สนามตัวละครของเขาจะทำการเพิ่มความเสียหายนะครับผมที่โจมตีจาก critical นะมาเป็น 30%หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆนั่นก็คือ damage critical นะครับจะแรงขึ้น 30%เป็นระยะเวลา 1 รอบหรือว่า 1 turn ส่วนการโจมตี ultimate เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบโดยตรงนะครับผมความเสียหายคือโดยตรงนะ combo ต่อเนื่อง 3 ครั้งใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage 105%บางคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยทำไม damage มันน้อยจัง น้อยกว่าพลังโจมตีปกติอีก แต่ผมขอรีบเสริมไว้ก่อนเลยครับเพราะว่าการโจมตีของเขาตรงนี้มันคิดจากค่าเลือดสูงสุดนั่นเอง เพราะฉะนั้น damage 105%ตรงนี้ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมในการโจมตีแบบคิดค่าเลือด ส่วนถ้าใครคิดอยากจะเอามา combo คู่กับหลอดเลือดโบรอส UR ตรงนี้หรือว่าคอใหม่ของเขาก็ไม่ได้นะจ๊ะ เพราะหลอดเลือดตรงนี้มันเป็นหลอดเลือดสีขาว ส่วน ultimate ตรงนี้มันคิดจากหลอดเลือดสีเขียวพื้นฐานนั่นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นั่นก็คือตัวละครของเขายังจะมีการเพิ่มเติมอีก 120%จากขีดจำกัดของพลังชีวิตสูงสุดเดิมนะครับผมมาแปลเปลี่ยนเป็นความเสียหายแบบพิเศษ ซึ่งความเสียหายแบบพิเศษตรงนี้ก็ยังจะโดนค่าความเสียหายแบบพิเศษเข้าไปอีกได้ แต่เท่าที่ผมแปลมาบอกเลยว่างงมากนะครับผมในส่วน 2-3 บรรทัดล่างเนี่ยอ่านยังไงผมเองก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ยิ่งมาเป็นไอ้บรรทัดสุดท้ายเนี่ยงงเข้าไปอีก เพราะ Google เขาบอกไว้ว่าโมเมนตัมเป้าหมายแต่ละระดับจะเพิ่มขึ้นอีก 20%ของค่าความเสียหายแบบพิเศษ เพื่อนๆฟังแล้วงงไหมครับ ผมเองแปลมายังงง ขนาด Google แปลให้ก็ยังงง ถ้าเกิดว่าให้ผมเดามั่วๆเนี่ยรู้สึกว่าตัวละครแต่ละตัว หรือว่าเป้าหมายแต่ละตัวที่เราโจมตีไปเนี่ยอาจจะโดน damage เพิ่มเติมนะครับผมหรือว่าโดน damage ความเสียหายแบบพิเศษเนี่ยเพิ่มเติมแรงขึ้นอีก 20%แต่ละตัวนะ ในส่วนนี้ก็ต้องไปรอดูอีกทีนึงตอนเข้าเซิร์ฟไทย หรือไม่รอตัวละครมันเข้าอีกรูปแบบเต็มอีกทีนึงนะ เดี๋ยวก็ผมเองจะไปแก้ไขใหม่นะครับถ้าเกิดว่าผมเข้าใจในส่วนนี้มากขึ้น แต่เป็นว่า ultimate ของเขาโจมตีด้วยค่าเลือดแล้วก็
Okay.
damage ของ critical เนี่ยจะแรงขึ้น เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ก็ควรเน้นเล่นเป็นสายเลือดนะครับผมเลือด pure เลยก็ได้ หรือจะเน้นเป็นเลือดความเร็ว แล้วก็เป็นเลือดคิก็ได้นะ แล้วแต่เราอยากจะปั้น อารมณ์ก็จะเหมือนกับเจ้าตัว Super Dark ชัย SSR บวกนั่นแหละที่โจมตีจากค่าเลือด แต่พอคิดๆไปแล้วตัวละครตัวนี้มันดัน damage เยอะกว่านะตั้ง 150%ต่อมาจะเป็นในเรื่องของ skill passive ติดตัวนะครับผมเมื่อเริ่มเข้าสู่สนามเจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ UR จะได้รับภูมิคุ้มกันความเสียหายที่ไม่ใช่ critical มาทันทีนะครับผม 60% เป็นแบบถาวรนะในส่วนนี้ก็ทำการลด damage ไปเลยคล้ายๆกับไอ้เจ้าตัวโบรอส UR แบบเป๊ะๆรายละเอียดของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะลองเอาไปเทียบกันดูคือเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าเจ้าตัวโบรอส UR มันลดแค่ 50% ส่วนกระบองเหล็ก UR 60% แล้วก็ไอ้บรรทัดด้านล่างตรงนี้ก็คือการเพิ่มพลังจิตลบอยู่ที่ 1,500 แต้มอารมณ์ก็คือได้ 1,000 แต้มเนี่ยก็เท่ากับลูกไฟ 1 ลูกสำหรับพลังจิตลบก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะที่อยู่ด้านล่างนะครับผมเป็นหลอดเพิ่มพลังไฟไม่รู้ว่าจะมีมาทำไมนะสำหรับตัวละครตัวนี้เป็น UR แท้ๆแต่ดันไปเพิ่มจิตลบเพื่อสงสัยจะเอามาแก้ทางเจ้าตัวโซนิก UR เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันลบลูกไฟได้ประมาณ 3 4 5 ลูกเลยนะและสุดท้ายครับผมจะเป็น skill ปลุกตื่นขั้น UR ครับต้องขอบอกและขอย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าการแปลในครั้งนี้บอกเลยว่าอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นดูแล้วก็ฟังแบบคร่าวๆนะเมื่อเริ่มเข้าสู่สนาม 200% ของค่าพลังชีวิตสูงสุดจะถูกฟื้นฟูขึ้นอีกทั้งยังสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตสูงสุดให้กับเพื่อนร่วมทีมในแถวเดียวกันได้ด้วยนะครับผมจำนวน 80% เป็นระยะเวลา 4 รอบหรือว่า 4 turn ต่อมาก็จะมีในเรื่องของเกราะแห่งพลังชีวิตนะครับนั่นก็คือคอของเจ้าตัวโบลอส UR ที่ตัวละครได้ครอบครองก็จะทำการเพิ่มขึ้นอย่างถาวรอีกซึ่งไอ้เกราะตัวนี้เนี่ยมันจะคิดมาเป็นค่าออร่านะครับผมเป็นสถานะใหม่นะเกราะ1ชั้นก็จะเทียบเท่ากับ1ออร่าซึ่งเราจะสามารถเก็บออร่าได้สูงสุดอยู่ที่4ออร่าแต่มันก็ไม่บอกนะว่าไอออร่าตัวนี้มันเอาไปเพิ่มอะไรแปลกไหมงงไหมคือให้เราเก็บเกราะให้เราเก็บออร่าแต่ออร่าเอาไปทำอะไรไม่บอก <laughs> งงเกินนะคือไปแปลมาผมก็ยังงงว่า1ออร่ามันคืออะไรนะครับผมก็โอ้โหแบบเป็นตัวละครที่เข้าใจยากมากถ้าให้มั่วๆเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละครสายแท้งไปเลยครับผมแท้งจ๋า1เกาะ1ออร่า1ป้องกันอะไรก็ว่าไปแต่อันสุดท้ายตรงนี้ก็คือจะมีการเพิ่มอัตราการติด critical ให้กับตัวละครของตัวเองนะครับผม 50% แบบถาวรและก็ยังเพิ่มให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกด้วยนะจำนวน 30% เป็นระยะเวลาถาวรเช่นเดียวกันครับผมสรุปโดยรวมตัวละครตัวนี้เท่าที่ผมได้แปลมาเท่าที่ Google ได้แปลมาเท่าที่คนอื่นได้แปลมาให้ฟังเนี่ยเจ้าตัวกระบองเหล็ก UR ตัวนี้กลายเป็นตัวละครสายแท้งเกือบแทบจะเพียวๆเลยนะครับผมเป็นแท้งโจมตีคีนะความสามารถต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้ชัดเจนสักเท่าไหร่แบบ 100% แต่จุดโดดเด่นหลักๆเลยก็น่าจะเป็นในเรื่องของการโจมตี damage critical เนี่ยแรงขึ้นนะครับแล้วก็โอกาสการติดคีก็แรงขึ้นส่วน ulti ก็โจมตีจากค่าเลือดซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการโจมตีก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายถ้าให้ไปเทียบกับเจ้าตัว Super Dark Chai SSR บวกแต่ข้อได้เปรียบของตัวละครตัวนี้ก็คือมันจะมีในเรื่องของ damage คีเท่านั้นเองที่เพิ่มเติมเข้ามาส่วนเรื่องสถานะอื่นๆนะครับผมก็ไม่ค่อยได้โดดเด่นสักเท่าไหร่อย่างเช่น passive skill ติดตัวคือตัวละครอื่นๆมันก็มีอยู่แล้วไม่รู้ว่าตัวนี้จะมีไปทำไมน่าจะเอาเป็นแบบสถานะอื่นๆมาช่วยในเรื่องทีมน่าจะดีกว่าแล้วก็ไอ้เรื่องการเพิ่มพลังจิตลบ 1,500 แต้มก็แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ เพราะถ้าหากทีมของเรามีเจ้าตัวโซนิก UR ตัวละครตัวนี้ก็สามารถเพิ่มลูกไฟให้กับทีมของเราได้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะโดนหักโดนลบก็สามารถเพิ่มขึ้นมาได้ เอาเป็นว่าโดยรวมความสามารถก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบ หรือไม่ชื่นชอบ หรือมีข้อมูลอะไรอยากจะเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ เพราะก่อนที่ผมจะมาทำคลิปนี้ก็มีคนแปลให้ดูเหมือนกัน
Okay.
รวมไปถึงพี่ Google ของเราก็แปลมาให้อีก ตัวผมเองก็ไปหาศัพท์มาเพิ่มเติมให้อีก ถ้าอยากจะให้ข้อมูลมันเป๊ะจริงๆ ผมคงต้องรอเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วแหละ เพราะรายละเอียดสกิลของเขานี่โอ้โห งงเกินสำหรับวันนี้กระผมเองก็ต้องขอลาเพื่อนๆทุกท่านกันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า และก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน